มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งเกล้าภูวดลพระราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ ดิฉันนางสาวสุนารีบางเกิงนะคะ นักศึกษาชั้นบทบสามจุดแปดขอ สาขาการจัดการค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์พุ่มพวง นักศึกษาชั้นบทบสามจุดแปดข สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ ต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะมาพบกับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ทำรายได้ให้กับครอบครัวครอบครัวนี้ค่ะ
ค่ะ ไปเลยกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับป้า ป้าแขกนะคะ ค่ะ ขอเชิญป้าแนะนำตัวเลยค่ะ
ป้าชื่อป้าแขกค่ะคุณพ่อนะ
แนะนำชื่อจริงอะค่ะค่ะ
ชื่อจริง ชื่อนางเรนูช่างคง
แล้วบ้านเลขที่ที่
สามสิบหกทับสองหมู่หนึ่ง
ป้าคิดยังไงที่มาเปิดร้านซักผ้าคะ
ก็ป้ามีอาชีพทำนา ก็ว่างจากนาก็มามาหาค่ากับข้าว
แล้วป้าคิดป้าคิดค่าบริการยังไงอะคะ
ค่าบริการก็ถ้าเป็นชิ้นรายชิ้นไม่รีดก็บาทห้าสิบ
ค่ะ แล้ว
ถ้าว่ารีดด้วยก็ชิ้นละห้าบาท
แล้วถ้าเป็นต่อเดือนนะคะ
ต่อเดือนก็เดือนละสี่ร้อยต่อคน
สี่ร้อยต่อคน
รีดทุกชิ้น
ค่ะ
เป็นรายบุคคลใช่ไหมคะ
รายบุคคลแต่ถ้าว่าซักแบบไม่รีดก็เดือนละสามร้อย
แล้วแล้วอย่างผ้าผ้าห่มกับผ้านวมอะค่ะ
ผ้าห่มผ้านวมก็อยู่ที่หนาบางเล็กใหญ่ตามขนาดตั้งแต่สิบบาทถึงสี่สิบบาท
คะอย่างค่าน้ำค่าไฟอะค่ะป้าคิดยังไงคะ
ก็คิดเฉลี่ยออกมาตกเดือนละรวมสองอย่างเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟก็พันห้าแล้วก็ถ้าค่าผงกับฟอกเลยก็เพิ่มไปอีกพันนึงเดือนละสองพันห้าต่อเดือน
แล้วแล้วลูกค้าที่มาละซักอะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นที่เขาทำงานเนี่ยทำงานราชการพวกทหารตำรวจมีนักเรียนก็ส่วนน้อย
ที่เป็นราชการนี่ซักเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ
รายเดือนไม่มีราย
ถ้าแบบซักมาวันหนึ่งวันเว้นวันก็ซักเป็นตะกร้าใช่ไหมคะ
ซักได้ไป
วันเว้นวันใช่ป่ะคะ
จ้ะ
อะไรอีกอะกุ้งหยุดก่อนผงซักฟอกอะคะป้าป้าใช้ของยี่ห้ออะไรอะคะ
ก็มีแอทแทกโมโม่เซล จ้ะ
แล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มป้าใช้ของยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยเหรอคะ
จ้ะ
แพงไหมป้าซื้อมาอย่างเงี้ยต้องซื้อมาเป็นโหลหรือว่าไงคะ
จ้ะต้องซื้อต้องซื้อมาเป็น
เป็นโหล
จ้ะ
แล้วจากจากการที่ป้าทำเนี่ยค่ะต่อเดือนอะป้าได้กำไรเท่าไหร่อะคะ
กำไรต่อเดือนก็ตกเฉลี่ยแล้วก็เดือนละสามพันวันละร้อย
ได้ สามพันเลยเหรอคะ
วันละร้อย
วันละร้อย
จ้ะ
อืม
แล้วคุ้มค่ากับค่าน้ำค่าไฟไหมอะคะ
ก็คุ้มจะหักหักแล้ว
อ๋อหักแล้วใช่ไหมคะที่เหลือเดือนละสามพันใช่ไหมคะ
หักแล้วจะหักค่าน้ำค่าไฟออกแล้ว
อืม
ก็เหลือเดือนละสามพัน
สามพัน
จ้ะ
อยู่ได้นะคะ
อยู่ได้
ค่ะ
เพราะเราไม่มีอาชีพอื่นนะนอกจากทำนาแล้วว่างแล้วก็มาทำตรงนี้
แล้ว
ถ้าทำนาเสร็จก็ว่างก็มาทำใช่ไหมคะ
คืออันนี้เป็นอาชีพ
อาชีพเสริม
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 อาชีพหลักคือการทำนา
จ้ะ
เราก็ไปดูผ้าที่ป้าเขาผ่านการซักมาแล้วนะคะ นี่ก็คือผ้าที่แห้งแล้วนะคะกำลังที่จะเก็บไปซักนะคะ
เอาไปรีดเอามารีด
เออเอามารีด
ไม่หันไปมอง
ค่ะนี่คือผ้าค่ะที่จะเอานำมารีดนะคะ ขั้นตอนที่ป้ารีดค่ะ รีดยากไหมคะป้า
ก็รีดเป็นบางอย่างยากเป็นบางอย่าง
อืม ผ้าชีฟองอะไรอย่างเงี้ยรีดยากใช่ไหมคะ อืม มีขาดมีอะไรมั่งไหมคะป้าเวลารีดอะไรอย่างเงี้ย
มีจ้ะ
อืมป้าป้าทำยังไงอะ
แล้ว
ก็ใช้ใช้แทนเขาสิราคาแต่
ใช้เงินเหรอคะ
ใช้เป็นเงิน
อื
เราต้องรับผิดชอบให้เขา
ม
แล้วอย่างนี้ถ้าลูกค้าไม่พอใจจะทำยังไงอะคะ
เราก็ต้องคุยกันมีปัญหาอะไร
อ๋อ เราก็ต้องคืนเงินให้เขาไปซื้อผ้าใหม่
ก็ต้องอ่าก็ต้องคิดว่าเชื่อผ้าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ เขาคิดมาแล้วก็จ่ายเงินเข้าไป
ค่ะ เต็มราคาเลยใช่ไหมคะ
เต็มราคาเลย
โห
ต้องรับผิดชอบให้เขาด้วย
ป้าคะตอนสุดถึงตอนสุดท้ายนี้ขอให้ป้าฝากร้านอะค่ะร้านซักผ้านี้อะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ บ้านอยู่ที่บ้านเป็นโบสถ์นะคะข้างบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านเลขที่สามสิบหก ถ้าเราจะมาถ้า ยังไงนะ <laughs> ถ้าจะมาซักจ้ะเบอร์โทรก็มีนะจ๊ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง หกเจ็ดห้าสองสองศูนย์หก จ้ะ
หนูก็ขอขอบคุณป้ามากนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
ให้พวกหนูสัมภาษณ์นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์ร้านซักผ้าจบไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาก็ชวนไปดูหนั เธอก็ฟังได้ยินแล้วนี่นา
เธอก็รู้ใครโทรหานะยังทำหน้าตาไม่สนใจ
ดูสิเธอไม่หึงฉันเลย
ดูที่เธอไม่ห่วงฉันเลย
เธอไม่เคยใส่ใจฉันเลย
ใจไม่เย็นมันเป็นไหมใจไม่เย็นมันเป็นไหม